นี่นี่นี่ทุกคนทุกคนทุกคน นู่นกำลังไปทำอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ฮิฮิฮิ กำลังต้มน้ำร้อนอยู่ นั่นคนอะไรอ่ะ เห็นได้ชัดแล้วทุกคน เขากำลังคนคาราเมล เพื่อมาทำเนื้อของมันทุกคน นี่คน ดูเราปอกไข่สิ มันแตกไปหมดแล้ว ใส่น้ำข้นด้วยอ่ะ โอ้จานมันเละหมดแล้วจานมันเละหมดแล้ว ดูท่าทางทำจริงจังมาก กินน้ำ เฮ้ย โห
เอาละเอาละเอาละได้ละนี่
ทำไมต้องทำแบบนั้น
มันใส่น้ำตาล
ความแล้วทุกคนความแล้วความ น่ะคาราเมลเป็นแล้วเป็นสี อะไรสีส้มแล้วทุกคน ไม่ทำ ไม่อยากกินแล้ว นี่หลายอย่างเลยใช้นมข้น100 กรัม ใช้นมปัง4 แผ่น ปอกไข่6 ใบ แล้วก็คาราเมล ใส่น้ำตาล 5ใส่น้ำตาล5 ช้อน ใส่น้ำ2 ช้อน นี่ก็ได้เอามาเทแล้วทุกคน มันเป็นสีแดงแจ๋เลยทุกคน จะเห็นชัดๆอ้าย เห็นไหมทุกคนมันไหม้แล้วทุกคน มันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ามันเยอะมากเลยนะทุกคนคาราเมล ทำคาราเมลแล้วกำลังจะทำเนื้อมันอยู่เห็นไหมนั่นน่ะ กล้องมันไม่ค่อยชัด ว้าว ว่าวิธีการทำ ไปแล้วนะเรามาดูคาราเมลของเรากันเถอะ ร้อนมากเลยนะทุกคน ได้ดูใกล้ๆนี่ นี่คาราเมลเป็นสีอะไร นี่ กำลังไปล้างจานอยู่น่าดูจริงจังมาก ก็มาดูพุดดิ้งนี่แหละ ไม่มีอะไรให้ดูละน้ำก็เดือดแล้วทุกคน กลัวมันกระเด็นเข้ามาในโทรศัพท์ ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่ปั่น
เห็นไหมทุกคน เสียงมันดังมาก
เสร็จแล้ว
1 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วทุกคน
1 นาที
1 นาที
1 นาทีครึ่ง
1 นาทีครึ่งมันก็เร็วแบบนี้แหละทุกคน นี่นะนี่ มันเปิดยากมากก็ต้อง ระวังเปิดช้าๆ
ใส่ขนมปัง4 แผ่นใช่ไหม
ใช่ ใส่นมนิดเดียวเอง มันไม่พอดีเลยทุกคนแต่ใส่เยอะกว่านี้ ไข่มันน่าจะเปลืองใช่ไหมอาทิตย์
เปลืองสิคะ
นี่เสร็จแล้วทุกคนเครื่องปั่นของเรา
ปิด
เสร็จแล้วเราจะทอดไข่กิน
40 นาที 45 นาทีอ่ะดูเวลาดิ
ทุกคน
ดูนาที
ตาเขาจะให้เอาเวลา 45 นาที รอนะทุกคน 49 นาทีมันก็จะออกมาสวยเลยทุกคน
45 นาที
49 นี่ปิดหม้อแล้วทุกคนปิดหม้อแล้ว
ปิดเทปเลยปิดเทปเลยเดี๋ยวค่อยต่อใหม่